วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ นี โอ ซี พัทยาค่ะ วันนี้นะเฟรมมาส่งมอบรถให้กับพี่เอิร์ธนะคะ สนใจเป็น Honda Jazz จี เค นะคะ จัดมาให้กับพี่เอิร์ธแล้วนะคะ ตามไปดูกันค่ะพี่ก้อง อ้าวเจอกับคุณเอิร์ธพอดีเลยค่ะ <laughs> ส่งมอบรถให้คุณเอิร์ธนะคะ Honda Jazz จี เค สีเทาคันนี้เลยค่ะ ปี สองพันสิบห้า
เออพอดีไปดูมาหลายที่แล้วยังไม่ค่อยถูกใจแล้วพอไปเจอหน้าเพจเมืองชลยูสคาร์นะครับก็เลยเออลองทักไปถามข้อมูลแล้วพอไปปุ๊บพนักงานก็เออมี feedback กลับมาดีตอบดีดูแลดีครับผม เออส่วนส่วนตัวชอบแจ๊สอยู่แล้วทางบ้านก็ใช้แจ๊สอยู่แล้วครับเออเอาไว้ใช้งานเฉยๆครับใช้ไปทำงานไปเที่ยวเนี่ยครับ ก็ก็มีกังวลนิดนิดนึงครับกลัวไม่ได้กลัวไม่ผ่าน
รถคันแรกด้วยลูกค้าค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ
ใช่ ไม่ยุ่งยากนะครับมาดูมาดูรถมาดูรถจริงก็เอ้ยโอเคถูกใจเราพนักงานก็ไปจัดไฟแนนซ์เลยถามว่าจัดไฟแนนซ์เลยไหมครับดูแลดีแล้วผมก็เลยตัดสินใจเออเลือกที่จะจัดไฟแนนซ์เลย
ภายใน สาม วันเท่านั้นค่ะพี่หลังจากเซ็นสัญญาไปนะเซ็นไปวันเสาร์อนุมัติมาประมาณวันอังคาร
ดีใจครับตื่นตื่นเต้นพูดไม่ออกรถคันแรกที่ออกเอง เฟรมบริการดีดีมาก take care ทุกอย่างสงสัยอะไรถามเฟรมเฟรมหาข้อมูลตอบปุ๊บปั๊บเลยครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธมากค่ะ มาส่งมอบรถกันถึงพัทยาเลยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจออกรถนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจเมืองชลยูสคาร์สาขาชลบุรีค่ะ ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนค่ะพี่ สวัสดีค่ะ